นี่น้ำหนึ่งอยู่ที่ฟาร์มป้าจิ๊บแล้วนะคะ ดูปลาสิ ตัวใหญ่กว่าตัวนั้นอีก วู้ปลาสีทองมันจะกัดเราไหมเนี่ยวู้ดูปากดูปาก Bird นก Goat แพะ Fish ปลา ตอนนี้น้ำหนึ่งกำลังนั่งรถไปที่ฟาร์มนะคะ แล้วฝนตกทำไง แต่เราก็ยังไม่ได้ แล้วพี่ก็จับไม่เป็น ไม่ได้ขี่ควายน้องเคยเห็น นึกว่าหนู เคยเห็นกวางเงินตัวทอง ก็เคย แต่หนูว่ายน้ำตรงนี้
ยอดเยี่ยมค่ะยอดเยี่ยม ไม่ต้องกลัวนะลูกไม่ต้องกลัวนะคะแม่ชบาเขายินดีนะคะเขายินดีจะให้ขี่หลังเขานะคะ เก่งมากค่ะเก่งทุกคนเลยนะคะโอ้รอบนี้เก่งจริงๆ
ไม่มี
เออ
ลูกหัวมันได้ไหมอ่ะ
ถ้าอยากลองเมื่อไหร่บอกนะลูกถ้าใครที่ยังไม่ได้ขี่โบนัสไม่ขี่เหรอลูกขี่ไหมหนูกลัวเหรอลูกอ๋อจริงๆแล้วแม่ชบาใจดีนะคะ
ไปไหนคะ ไปเก็บไข่
ไปเก็บไข่ ไปเก็บไข่ โอ้เคยโดนเป็ดไล่กันแล้ว
สัตว์อีกชนิดหนึ่งเมื่อกี้เราเห็นอะไรแล้วนะคะ เมื่อกี้เราดูอะไรมาแล้วคะเมื่อกี้ อะไรคะควายเก่งมากเลยนะคะที่มาที่ฟาร์มที่มีควายแล้วยังไม่มีสัตว์ปีกอีก สัตว์ปีกมีเป็ด
เป็ด
อ้าวเป็ดแล้วอะไรอีกคะ
เป็ด
เป็ดอ้าวเป็ด
เป็ด
มีอะไรอีกคะ
เป็ด
โอ้เป็ดมีอะไรล่ะคะ
ห่าน
ห่านอ้าวอะไรคะ
ปลา
ปลา
อะไรนะ ปลามีปีก
ลูกเป็ด
ลูกเป็ดลูกเป็ดเดี๋ยวดูก่อนนะลูกเป็ดมีไหมเนาะอ้าวมีอะไรอีกคะ
เป็ด
มีเสียงไหม ลองสัมผัสดูสิลูก ไม่มีเสียง ลองจับดูครับ น้องบุญธรรมลองจับดูครับ ไหมนะคะ
อันนี้คลอดเมื่อเช้า
ตอนที่มันเล็กๆเนี่ยก็เหมือนเราเด็กๆอะครูกำลังอุ้มเรียนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
แต่ตอนเขาคลอดออกมาแรกๆเขาจะตัวเปียกค่ะแล้วก็จะมีเลือดแต่อันนี้ไม่มีแล้วเขาก็จะสะบัดไป
ลูกเจี๊ยบก็เหมือนกัน อันนี้เพิ่งออกมาเมื่อเช้านี่เองได้ไม่กี่ชั่วโมงนะคะยังไม่ถึง10 ชั่วโมงเลย
ก็จะสะอาด ใช่จับไหมถือไหมทำมืออย่างนี้ไม่ถือ
เวลาเราจะอุ้มลูกเจี๊ยบนะคะใช้มือแบบนี้ลูก
กลัวเหรอน้องนายเอาไหมลูก
สองมือนะคะสองมือแบบนี้แต่ถ้ามันจะโดนแล้วก็ใส่หนึ่งมือแล้วก็เอามืออีกแบบนี้ประกบไปโอเคไหมคะ
เห็นไหม ง่ายมากเลี้ยงง่ายมากเลยนะ
โอ้โห ลูกเจี๊ยบที่เด็กๆถือตรงนี้นะคะอายุได้3 วัน 4 วันต่อถัดๆกันไปนะลูกนะ เห็นไหมคะแม่ไก่ออกไข่ละฟองนะ
หนึ่ง หนึ่งจ๋า
แม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่ทุกวันหนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟองอ้าวแม่ไก่ออกไข่วันละฟองไข่วันละฟองไข่วันละฟองแม่ไก่ของฉันไข่ทุกวัน2
หนึ่งนายน้ำนายครับแม่ขอดูหน่อย
วันได้ไข่สองฟองสองตัวนะคะแล้วก็มีอายุ2 วัน 3 วันตามลำดับนะคะเพราะว่ามันจะออกจากไข่มาเรื่อยๆนะคะ พี่ไฟอะไรนะพี่ไฟเอาไก่ตัวผู้มาเลยเดี๋ยวฝนตก อ้าวเด็กๆขาเมื่อกี้ได้อุ้มไก่ตัวเมียไปแล้วแม่ไก่ไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาอุ้มพ่อไก่ ง่วงเหรอลูก ได้อุ้มไก่ยังคะอุ้มแล้วใช่ไหมชอบไหมลูก ชอบใช่ไหมเอาลูกเจี๊ยบกลับไปเลี้ยงที่บ้านไหมลูกไม่เอาเหรอคะอ๋อว่ามันจิกลูกเจี๊ยบเมื่อกี้ตัวเล็กๆมันจิกหนูไหมลูกไม่จิกนะมันใจดีนะคะมันรักหนูนะ เอาละค่ะเด็กๆคะโปรดสังเกตนะคะตอนนี้พ่อไก่กำลังจะมาแล้วค่ะนั่งประจำที่เลยค่ะ
หนึ่งขา ขา
ถ้าฟ้าร้องนะคะไก่มันมักจะตื่นนะคะตอนนี้เรามากับเขาธรรมชาติมากเลยนะลูก เด็กๆขอนั่งเลยค่ะ หน่อย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเด็กๆคะตอนนี้พ่อไก่มาแล้วนะพ่อไก่ เอาค่ะใครที่อุ้มแล้วนะคะเป็ดไม่ต้องอุ้มนะคุณพ่อคุณแม่เนาะจะอุ้มไหมคะมีใครจะอุ้มไหมคะ เหมือนอุ้มไก่ไหมลูกจับที่ปีกมันนะ
ไหนคะ ทำอะไรคะลูก หนูทำอะไรคะ
เก็บไข่เป็ดค่ะ
โอ้ย เป็ดตามองกับไข่เป็ดนะคะโอ้โห
ไหน
ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ
ว้าวอันนี้คืออะไรล่ะลูกล้างไข่เหรอคะ
ใช่แล้ว
ล้างไข่
เสร็จแล้วเรานั่งตรงไหนดี
มาค่ะ
ลำ
ตรงมือสามครั้ง โอเคเด็กๆค่ะวันนี้นะคะเด็กๆได้มาเก็บไข่เป็ดท่ามกลางสายฝนโอ้โห ซึ่งมันชุลมุนแต่ว่าเด็กๆสนุกสนานกันไหมคะ
สนุกค่ะ
สนุกค่ะโอ้โหแค่นี้ครูป้าจิ๋มก็ชื่นใจแล้วนะคะที่เด็กๆยังสนุกอยู่ท่ามกลางสายฝนได้ มันเป็นผงๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะใครตอบได้ อะไรนะคะ แป้งอะไรคะ แป้ง เกลือ จับไปที่นิ่งๆก่อนนะ เขาเรียกว่าแป้งดินสอพอง ต่อไปอีกอันนึงสีขาวๆนะคะ
เกลือค่ะ
มันเป็นรสอะไรคะ เกลือมีรสอะไรคะ โอ้โหเก่งมากนะคะเด็กทุกคนรู้หมดเลยนะคะแล้วเกลือมันจะไปช่วยรักษาความเค็มมันจะซึมเข้าไปในผักและอีกอันนึงนะคะเป็นถ้วยเล็กๆคืออะไรคะ
น้ำค่ะ
อ้าวทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เอาส่วนผสมนะคะระหว่างเกลือกับแป้งดินสอพองเทลงไปในจานค่ะแล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วค่อยๆเทน้ำลงไปเด็กๆก็จะได้เล่นแป้งโดกันแล้ว โอเคแล้วนะคะเด็กทำเองเลยลูกโอ้โหพ่อแม่จะได้ภูมิใจต่อไปเด็กจะได้ทำไข่เค็มให้คุณพ่อคุณแม่กินเนาะ คลุกเคล้า โอ้โหเด็กๆทุกคนนะคะตั้งใจมากเลยลูกนวดกันเลยค่ะเราอยู่โรงเรียนเราเล่นแป้งโดแต่ที่มาป้าจิ๊บฟาร์มวันนี้ก็ถึงได้เล่น
นี่คือสาว
เล่นที่จะแป้งดินสอพองนะคะกับเกลือที่จะทำไข่เค็มนะลูก เราจะได้ทำไข่เค็มกันแล้ววันนี้คลุกเคล้าแป้งกับเกลือให้เข้ากันก่อนนะคะแป้งดินสอพองนะลูกโอ้โหได้เก่งมากเลยนะคะพยายามพยายามไปเลยลูก
ดูดิ
พยายามพยายามไปเลยโอ้โหทุกคนตั้งใจมากเลยสุดยอดเลยนะคะเอาคุณได้กี่ลูกนะลูกเอาคุณได้กี่ลูกนะคะหนึ่งลูกเลยเหรอ เก่งมากเลยลูก
อ้าวอ้าวแล้วกลายเป็นไข่
โอ้ทุกโต๊ะนะคะเก่งมากเลยนะคะเก่งมากเลย
ไข่ไดโนเสาร์เหรอเนี่ย ฮะทำไมมันโทนจริงอ่ะ
เราจะมีผงด้วยนะคะเด็กๆพอเสร็จแล้วก็ใส่ในถุงเลย
แต่ผมเราเห็นขาวๆใช่ไหม
โอ้โหวันนี้สนุกสนานมากทำไข่เค็มกันเนาะ
ไข่เค็มน้ำเนยเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปกินที่บ้านกัน อยากไข่เป็นสีขาวเป็นสีน้ำตาลแทนเลย
เดี๋ยวไปทำความสะอาดโต๊ะให้ก่อน
ไข่เค็มของน้ำนายเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้น้ำนายจะมากินที่บ้านครับ
มาแล้วน้องหญิงเห็นดอกไม้ตรงทางสองดอกใช่ไหมคะ เด็กๆทำไปเรื่อยๆนะคะรอนะคะรอใจเย็นๆระวังนิดนึงนะคะอย่าให้เลอะเทอะเสื้อผ้าเรา โอ้โหน้องโบนัสเก่งมากเลยลูก เห็นไหมค่อยๆ
พี่ไม่อยากจับ
เด็กๆค่ะเด็กๆเจอไส้เดือนแล้วใช่ไหมลูก
มันก็มันอยู่บ้าน
ไม่กัดหรอก
ไส้เดือนนะคะมันเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะลูก
มันกระถางต้นไม้หน้าบ้านเราอะลูก
ไม่มีปากไม่มีตา
ก็มีหนูก็มีอยู่ที่บ้านหนูเดี๋ยวอีก
พ่อเก็บไว้ในกระถางต้นไม้
ลอง
อะไรใส่แล้วเขาบอกดินหมด
อีกครั้งหน่อย
เด็กๆค่ะร่อนไปนะคะตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้นไหมคะโอ้โหบางคนตื่นเต้นว้าว
อะไรใส่นี้ให้หน่อยไม่เอาอย่ามาได้เยอะมัน
โอ้โห ทำไมเราถึงร่อน ตักดินสักครึ่งหนึ่งนะลูกใส่ครึ่งหนึ่งพอแล้วเดี๋ยวนะคะวันนี้เราจะมาปลูก
ทำอะไรคะ ปลูกผักเหรอคะ
ผักสลัดเลยโอะนะคะแล้วเดี๋ยวให้เอาผักไปที่บ้าน
ใส่ขึ้นมา
เอาปลูกต้นไม้ไปเรื่อยต้นที่หมดโอ้โหกำลังกำลังเลย จังหวะกำลังสนุกสนุกเลยนะคะ ใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนนะลูกใส่ดินไปครึ่งหนึ่งหลังจากนั้นเราก็ใส่ต้นผักสลัดลงไปนะลูก
นายใส่ก่อนดิลูกเอาดินดิ